สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว สิบเอ็ด ที่พักบางแสน ซึ่งผมจะเริ่มตั้งแต่วงเวียนบางแสน ไล่ไปตามถนนเลียบหาดบางแสน ไปจนถึงแหลมแท่น ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยนะครับที่พักที่แรกชื่อว่าบ้านเติมฝันแสนสุข ที่พักจะอยู่ก่อนถึงวงเวียนบางแสนเล็กน้อยนะครับ ใกล้ๆก็มีร้านแมคโดนัลล์ มีร้านกาแฟ มีเซเว่น เดินไปได้เลยนะครับ ลักษณะโรงแรมจะเป็นอาคาร ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาท ห้องพักสะอาดดี ตกแต่งสวยงาม เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ตอนไปพักจะเป็นห้องใหญ่ที่แบ่งเป็นสองห้องนอน ข้างในมีบริเวณให้นั่งทานข้าวทำกิจกรรม มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ไปกันห้าคน มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย คุณลุงคุณป้าที่ดูแลน่ารัก ความคิดเห็นที่สอง สะอาดมากๆ เดินสบายเท้ามากๆ เหมือนบ้านตัวเองเลย นอนสบายไม่อึดอัด ได้พักห้องใหญ่สุดสองห้องนอน มันดีจริงๆ ไว้จะไปพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม ดีมากเลย คุณป้ากับคุณลุงบริการดีมาก พูดจาดีเป็นกันเองมาก มีจักรยานยนต์ให้เช่าด้วย ห้องไม่ได้ใหม่แต่ไม่ได้แย่นะ สะอาดมาก หน้าร้านมีบริการขายเครื่องดื่มทั้งแบบมีแอลกอฮอล์และน้ำดื่ม ตอนเช้าๆก็มีกาแฟกับโอวัลตินแบบบริการตัวเองให้ด้วย ส่วนตัวชอบมากๆเลย จองในแอปราคาไม่แรงมาก อยู่ใกล้วงเวียน เดินไปนิดหน่อยก็ถึงเซเว่นถึงหาดวอน มาพักอีกแน่ๆ ติดใจเวอร์ ที่พักต่อมาชื่อมนัสเกสต์เฮาส์ ที่พักใกล้ทะเลอยู่ในซอยหนึ่งถนนสายหนึ่งเลียบสายชายหาดบางแสนนะครับ มีทั้งห้องพัดลมและแอร์ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ โทรสอบถามหรือจองที่พักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง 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 สาม สี่ สาม ห้า ภายในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ครบ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ราคาถูก ห้องก็สมกับราคา เดินมาหาดได้ ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักราคาถูกมาก แค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน เยี่ยมไปเลย ความคิดเห็นที่สาม สบายสบายเข้าพักกี่คนก็ได้ ความคิดเห็นที่สี่ สะอาด สะดวก สบาย ราคาไม่แพง ความคิดเห็นที่ห้า ราคาถูก สะอาด บริการดีครับ ที่พักต่อมาชื่อสกายเกสต์เฮาส์ จากถนนเลียบชายหาดบางแสน เข้าซอยสองไปนิดเดียว ราคาหลักร้อยประมาณ สอง ถึงหกร้อย บาท โทรสอบถามหรือจองที่พักได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด สาม แปด สาม ห้า แปด สี่ ห้า เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง พนักงานบริการดี ห้องพักสะอาด มีแอร์ด้วย จะห้องชั้นเดียวหรือแบบสองชั้นก็สะดวกสบาย มีที่จอดรถให้ ความคิดเห็นที่สอง ห้องสะอาด สะดวก สบาย พนักงานเป็นกันเอง โทรจองล่วงหน้าได้ เดินทางสะดวก ใกล้หาด ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสะอาด กว้างขวาง ราคาไม่แพง น้ำแรง แอร์เย็น ที่พักต่อมาชื่อว่า The Thai Resort บางแสนนะครับ โรงแรมใหญ่บนถนนเลียบชายหาดบางแสน บรรยากาศค่อนข้างหรูหราดูดี มีสระว่ายน้ำ ห้องพักสวยงามมีหลายระดับราคา โดยปกติจะอยู่ในหลักพันปลายๆ มีวิวเห็นทะเลและไม่เห็นทะเล มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีคาเฟ่สวยๆอยู่ริมถนนหน้าโรงแรม กาแฟและเค้กอร่อย ร้านสวยน่านั่ง เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง เงียบสงบ ส่วนตัว เหมาะกับการพักผ่อน สามารถมองเห็นวิวสวยงาม อาหารเช้าก็อร่อย ทุกคนคอยบริการดีมากๆ มีโอกาสจะแวะไปอีก ความคิดเห็นที่สอง ที่พักดี บริการดีมาก โดยเฉพาะพนักงานทุกคน สุภาพเรียบร้อย ให้การดูแลดี สระว่ายน้ำใหญ่ บริเวณโรงแรมมีต้นไม้เยอะมาก สวนสวย ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมขนาดใหญ่ ติดชายหาดบางแสน เหมาะทั้งพักผ่อน จัดงานต่างๆ การจอดรถสะดวก ท่านที่ใช้รถ อี วี ก็มีจุดชาร์จรถ ความคิดเห็นที่สี่ สถานที่กว้างขวาง บริการดี อาหารอร่อย ห้องพักดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะครับ อยู่ริมถนนเลียบชายหาดบางแสน ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อแสน ราคาหลักพันต้นๆ โรงแรมมีพื้นที่กว้าง จัดสวนจัดภูมิทัศน์ได้ดี มีสระว่ายน้ำ มีห้องประชุมสัมมนา มีห้องพักแบบอาคาร และมีแบบเป็นหลังแบบวิลล่า ห้องพักสะอาด มีอาหารเช้าฟรี เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมกว้างขวางมาก ห้องที่พักอยู่บนตึกไม่ใช่บังกะโล สะดวกสบาย มีรถกอล์ฟบริการ สระว่ายน้ำสนุก เด็กชอบ อาหารเช้ามีให้เลือกเยอะ ความคิดเห็นที่สอง เป็นโรงแรมที่อยู่ริมหาดบางแสน มีห้องพักหลากหลายแบบ เราเลือกแบบเป็นบ้านพักหนึ่งห้องนอน สามารถเดินออกประตูด้านข้าง ข้ามถนนไปหาดได้เลย เดินไม่ไกล โดยรวมประทับใจ ความคิดเห็นที่สาม โรงแรมดี ห้องพักสะอาด ต้นไม้เยอะ ร่มเย็น มีสระว่ายน้ำเหมาะกับเด็กๆ อาหารเช้าหลากหลายดีครับที่พักต่อมาชื่อว่าบ้านพักททท.บางแสนนะครับ จะเป็นบ้านพักบังกะโลของศูนย์ฝึกอบรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือบางคนก็จะเรียกบ้านพักสวัสดิการททท.เป็นลักษณะบังกะโลเป็นหลังๆ มีแบบสองห้องนอนพักได้สี่คน และแบบสามห้องนอนพักได้หกคน ราคาประมาณ สองถึงสี่พัน บาท เหมาะกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวที่มากันหลายๆคนมีพื้นที่กว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ รวมถึงมีพื้นที่สำหรับทำอาหารปิ้งย่างได้ด้วย ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ที่พักกว้างขวางสะดวกสบาย สะอาด มีหลายห้องให้พักในบ้านหนึ่งหลัง เหมาะกับมาแบบครอบครัว หรือที่ต้องการพักหลายคน แต่ในตัวบ้านอาจจะเก่านิดนึง ความคิดเห็นที่สอง ที่นี่มาพักครั้งแรก มีความประทับใจมาก บ้านสะอาด แอร์เย็น มีความปลอดภัย และอบอุ่น มีโอกาสจะมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม บรรยากาศดีมาก ห้องพักดี ติดทะเลบางแสน เดินลงไปเล่นน้ำได้เลย เหมาะมากกับการพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน ตอนเย็นก็สามารถปิ้งย่างอาหารทะเลได้ที่พักต่อมาชื่อว่าสถานตากอากาศแสนสบาย ถ้าขึ้นชื่อด้วยสถานตากอากาศ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่พักตากอากาศในยุคก่อน ใครที่ชอบกลิ่นอายแบบบังกะโลหลังเดี่ยวๆ ก็ต้องมาที่แบบนี้นะครับ ตัวบ้านพักได้รับการดูแลบำรุงรักษาอย่างดี บรรยากาศเป็นส่วนตัวใกล้กับแหลมแท่น เดินไปไม่ไกล ราคาประมาณ สองถึงสามพัน บาท ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง บ้านพักแม้จะเก่าเนื่องจากสร้างมานาน แต่เห็นถึงการปรับปรุงทุกครั้งที่มาพักสะอาด ราคาที่พักไม่แพง เหมาะสำหรับการพักแบบครอบครัวหรือเป็นกลุ่ม มีที่ว่างระหว่างแต่ละหลัง รู้สึกเป็นสัดส่วน เหมาะกับพวกที่ต้องการพักผ่อนแบบธรรมดา ไม่เน้นความหรูหรา ความคิดเห็นที่สอง ที่พักแบบบ้านหลังเล็กติดหาดบางแสน บรรยากาศส่วนตัว ความคิดเห็นที่สาม บ้านเป็นหลัง ราคาไม่แพง ติดทะเล ใกล้อ่างศิลา ของกินหาง่าย ที่พักต่อมาชื่อโรงแรม เอส ทู ตั้งอยู่ตรงแยกถนนบางแสนสายหนึ่งเลียบชายหาดบางแสนกับถนนเส้นบางแสนอ่างศิลานะครับอยู่ใกล้กับแหลมแท่นมีร้านอาหารอยู่หลายร้านหาของกินง่ายตรงนี้จะเริ่มไม่มีชายหาดทรายให้เล่นแล้วนะครับแต่จะมีโขดหินและเตียงผ้าใบให้นั่งรับลมเย็นๆได้ที่พักมีสระว่ายน้ำห้องพักกว้างสะอาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบราคาประมาณพันต้นๆเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งโรงแรมไม่มีลิฟต์ที่จอดรถมีเยอะแสงสว่างในห้องมีน้อยอุปกรณ์ในห้องมีครบอยู่ติดทะเลความคิดเห็นที่สองสถานที่สะอาดจอดรถสะดวกพนักงานต้อนรับดีมากถ้ามาวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสห้องพักลดราคาเยอะมากความคิดเห็นที่สามโรงแรมติดทะเลสามารถเดินลงไปหาดได้มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กมีห้องอาหารรับรองอาหารเช้ามีความหลากหลายห้องพักสะอาดอยู่ใกล้ Walking Street โรงแรมต่อมาชื่อว่าโรงแรมเดอะเซสอยู่ถัดมาจากโรงแรม เอส ทู เล็กน้อยนะครับโรงแรมเป็นตึกมีสระน้ำกับลานนั่งเล่นเซลฟี่บนดาดฟ้าเล็กห้องพักมีกระจกเปิดโล่งมองเห็นวิวทะเลได้กว้างห้องสะอาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบราคาหลักพันปลายๆเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งห้องพักดีมากแต่อาจมีกลิ่นอับชื้นในห้องนิดหน่อยอาหารเช้ามีให้เลือกเยอะอร่อยมากไม่อิ่มก็สามารถสั่งเพิ่มได้พนักงานบริการดีคอยสอบถามความต้องการของลูกค้าตลอดไปบางแสนทีไรไม่อยากเปลี่ยนที่พักแล้วรู้สึกว่าที่นี่โอเคสุดแล้วความคิดเห็นที่สองเป็นโรงแรมที่ห้องดีมากและมีวิวที่ห้องแบบดีลักซ์เป็นห้องโรงแรมที่วิวสวยที่สุดในบางแสนความคิดเห็นที่สามน่าพักมากสิ่งอำนวยความสะดวกครบยิ่งห้องมุมอยู่ได้ทั้งครอบครัวเลยที่พักต่อมาชื่อโรงแรมเบิร์ดบางแสนนะครับอยู่ถัดมาจากเดอะเซสเป็นโรงแรมที่เรียบง่ายราคาประหยัดเพียงหลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองนะครับห้องพักสวยสะอาดบรรยากาศดีมีเซเว่นอยู่ติดกันกับโรงแรมหาซื้อสิ่งของหรือของกินได้สะดวกมากเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งติดทะเลมีร้านอาหารด้านหน้าสะดวกติดเซเว่นความคิดเห็นที่สองเคยไปพักห้องซีวิวคือดีมากสะดวกสบายเห็นวิวทะเลสวยมีโอกาสจะไปพักอีกแน่นอนความคิดเห็นที่สามโรงแรมโอเค อาหารเช้าก็ดี ใครหาโรงแรมราคาถูกแนะนำเลย ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าบางแสนรอยัลบีชเป็นคอนโดที่มีห้องพักแบบรายวันให้บริการด้วยนะครับ ราคาก็หลักร้อยปลายๆ มีมินิมาร์ท มีสระว่ายน้ำ อยู่ใกล้แหลมแท่น เดินนิดเดียวก็ถึง บรรยากาศดี วิวดี ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สี่ เก้า สาม ห้าเราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง โรงแรมเก่าแต่สะอาดสะอ้าน ที่จอดรถสะดวก ใกล้เซเว่น ใกล้ของกิน ตรงข้ามทะเล มีร้านอาหารบริการส่งถึงห้อง วิวทะเลทั้งสองฝั่ง ด้านหน้าวิวหาดบางแสน ด้านหลังวิวทะเลสามมุก ห้องกว้าง มีหนึ่งเตียงใหญ่กับหนึ่งโซฟาเบด ห้องสองฝั่งราคาต่างกันสองร้อย แอร์ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่น ครบมาตรฐาน มีสระว่ายน้ำ ร้านนวด ร้านมินิมาร์ท อยู่ภายในล็อบบี้ พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสบริการดี ความคิดเห็นที่สอง บริการดีมาก ลุงยามเป็นกันเองสุดๆ ห้องพักดี มีสระว่ายน้ำ ชั้นหกวิวสวยมากครับ แต่มีลิงชอบมาขออาหารตัวหนึ่ง ระวังกันด้วยเด้อ ความคิดเห็นที่สาม ห้องพักสวย แต่ระเบียงติดสระว่ายน้ำเกินไป เวลามีคนเล่นน้ำจะเสียงดังไปหน่อย แต่ถ้ามาเพื่อเล่นน้ำจะสะดวกสบายมากก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวที่พักทุกคนจะเห็นว่าผมจะไม่ได้แจ้งราคาที่ชัดเจนลงไป เนื่องจากส่วนใหญ่ที่พักแต่ละแห่งจะมีห้องหลายแบบหลายราคา และการจองที่พักผ่านเว็บ Agoda นั้นเราจองล่วงหน้าระยะเวลานานๆเช่นเดือนหรือสองเดือน ราคาก็จะยิ่งถูกลงแต่ถ้าเราจองกระชั้นชิดมาก เช่นอีกสามวันสี่วันไป หรืออาทิตย์หน้าก็จะไป ราคาก็จะแพง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ห้องพักในโรงแรมที่เราต้องการในวันที่เราจะไปนั้นจะว่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ทุกคนโทรสอบถาม หรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางจะดีที่สุดนะครับ และหากทุกคนคลิกลิงก์จองที่พักผ่านลิงก์ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ที่ปักหมุด ผมก็บอกตรงๆว่าผมจะได้ค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดเคยไปที่พักที่ผมรีวิวในคลิปนี้ แล้วมีข้อแนะนำเสนอเพิ่มเติม หรือต้องการแนะนำโรงแรมอื่นๆในพื้นที่ในคลิปนี้ ก็สามารถโพสต์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ